เคยเป็นกันไหมคะ วันๆไม่รู้จะทานอะไรดี ซ้ำๆเดิมๆเหมือนกันทุกวันไปหมด อยากจะไปทานนอกบ้านก็ขี้เกียจจะออกบ้าน อยากจะทำทานเองก็ดูวุ่นวายไปหมด แต่วันนี้แพทจะยกตัวอย่าง กินที่บ้านแต่ได้ feel ที่ร้าน กับสุกี้จินดาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER
วันนี้รู้สึกหิวมากเลยค่ะ ก็เลยออกมาซื้ออะไรเข้าไปทานสักหน่อย จะได้ นอนหลับสบายค่ะ
และนี่ค่ะ ร้านที่แพทอยากกินนั่นก็คือสุกี้จินดาหม่าล่าสายพานนั่นเอง สาขานี้เป็นสาขาห้วยขวางนะคะ ใครอยากมาก็มาที่ซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญ 5 ค่ะ ปักหมุดได้เลยเดินเข้ามาประมาณ 100 เมตรเท่านั้น ร้านเห็นง่ายมากเพราะว่ามีไฟตรงชื่อร้านอยู่เยื้องๆกับ CMYK Hotel ค่ะ และเอ๊ะ เขาเปิดโซนใหม่เหรอ อาราคาโซน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูแล้วว่าเป็นยังไง โซนใหม่นะคะก็จะอยู่ชั้น 2 เดินเข้าประตูด้านข้างมาง่ายๆเลย ด้านบนก็จะแตกต่างจากด้านล่างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนของโต๊ะที่สามารถกินปิ้งย่างได้ด้วย แล้วก็มีสายพานเหมือนด้านล่าง แต่วันนี้แพทไม่ได้มานั่งทานค่ะ จะมาซื้อของสดแล้วก็น้ำซุป เริ่มต้นนะคะของของสดก็ไม้ละ 5 บาทเท่านั้น ส่วนน้ำซุปก็มีให้เลือกอยู่ประมาณ 9 แบบ นี่ค่ะ ดูตามเมนูได้เลยนะคะ น้ำจิ้มที่นี่เขาเติมไม่อั้น หม้อก็จะมีแบบหม้อเดียวกับ 2 หม้อด้วย แล้วก็มีเตาย่างตามราคาที่เห็นเลยค่ะ น้ำซุปมีให้เลือกตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีหม่าล่าเผ็ดลิ้นชา ตัวนี้ผสมมันวัว หม่าล่าเผ็ดน้อยไม่มีมันวัวนะคะ แล้วก็จะมีซุปมะเขือเทศ ซุปต้มยำ ซุปเห็ดหอม ซุปกระดูกหมู แล้วก็ซุปกระดูกไก่ค่ะ หลังจากเลือกน้ำซุปแล้วเราก็มาเลือกของสดได้เลยค่ะ ทางร้านก็จะให้กล่องเรามาใส่นะคะ ราคาก็ดูตามที่สีของไม้ได้เลยค่ะ หรือว่าสีของถาดได้เลยว่า ตัวไหนราคาเท่าไหร่ เวลาเลือกก็อย่าลืมดูราคาด้วยนะคะ ของสดก็มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย วันนี้มีทั้งซีฟู้ด ไก่ หมู ปลา ของทอด ผัก ลูกชิ้น โห บอกไม่หมดเลยค่ะ เส้นบะหมี่ เส้นวุ้นเส้น เส้นบุกอะไรก็มีนะคะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็ตักไปเลยค่ะ แต่วันนี้แพทจะเลือกประมาณนี้ค่ะ หมูเด้ง กุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นนิดหน่อยนะคะ และนี่ค่ะ สุกี้จินดา ที่เราได้ซื้อมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็มาอยู่ด้านหลังของแพทแล้วค่ะ นี่ไงนี่ไง น่าทานไหมล่ะคะ และนี่ค่ะบรรยากาศที่ห้อง เอาจริงๆแล้วนะคะ ที่เห็นเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ได้มาจากสุกี้จินดาอย่างเดียว เพราะว่าแพทจะเน้นบางอย่างที่เป็นของสดแล้วก็น้ำซุปเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากทานแบบว่า save cost ประหยัดแล้วก็ได้จำนวนเยอะๆ และมีสิ่งแต่ที่เราชอบ ก็ลองไปเข้าซูเปอร์ซื้อของสดมาสมทบได้ และนี่ค่ะ น้ำซุปที่แพทเลือกมาเป็นหม่าล่าเผ็ดน้อย ไม่มีมันวัว และนี่ค่ะ มาดูซิว่าแพทได้อะไรมาทานบ้าง อย่างแรกก็จะมีไส้กรอก ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นปลา ปลาหมึกสด แล้วก็เป็นลูกชิ้นชีสอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาพเลย ราคาไม่แพงนะคะ ไส้กรอกก็ได้จากร้านสะดวกซื้อ ส่วนผักก็ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆคอนโดค่ะ มีทั้งเห็ด ทั้งผักกาดขาวที่ชอบมากๆ และส่วนนี้นั่นก็คือลูกชิ้น ไส้กรอกลูกชิ้นปลา แล้วก็หมูเด้ง อันนี้เป็นของสุกี้จินดาค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครนะคะ ทานสุกี้จินดาอยากให้เลือกตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเติมด้วย หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ กุ้ง เป็นกุ้งตัวใหญ่แล้วก็กุ้งตัวเล็กนะคะ มาจากสุกี้จินดาเช่นกันค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นเนื้ออกไก่สันในไก่ที่แพทชอบ ไข่ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ส่วนผักพวกนี้ได้มาจากร้านสุกี้จินดาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย และนี่ค่ะ ปกติเป็นคนไม่ชอบรออยู่แล้ว ก็เลยใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อให้มันสุกทีเดียวแล้วก็กินทีเดียวเลยค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่าต้องกินกับน้ำจิ้มของสุกี้จินดาเท่านั้น เพราะว่าแพทยกนิ้วให้เลยว่าเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยที่สุด แล้วก็น้ำซุปหม่าล่ามันเด็ดจริงๆนะคะของร้านนี้ ถ้าใครอยากได้ feel ทานที่บ้านแต่เหมือนที่ร้าน ก็ลองทำตามแพทดูได้นะคะสำหรับสุกี้จินดานะคะ ก็มีหลายสาขาลอง search ดูใน Google ว่าสาขาไหนใกล้บ้านคุณ แล้วลองไปดูค่ะ ถ้าดูจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วต่อไปจะไปไหน ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย